มาเลยมาฝึกงานกับผมเนี่ยผมจะเรื่องเกี่ยวเรื่องร้องเรียนก็บอกว่าให้ส่งไปทางนู้นทางนี้นะครับคุณหญิง ผานิชนิติธรรมประภาสเนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินองค์กรได้รู้ได้เห็นว่าโอเค ผม แล้วก็ประธาน20ชุมชนเนี่ยทำได้ นะครับเริ่มต้นก่อนที่ทำได้ตอนนี้นะบางทีน้ำท่วมไม่มีอาหารไม่มีอะไรต่ออะไรกำลังจะสำรวจนะครับคน เป็นหน่วยเฉพาะกิจพอน้ำท่วมปั๊บโทรกิ๊กประชารัฐต้องการ บ้านไหนต้องการความช่วยเหลือเก็บของเก็บอะไรเดี๋ยวโทรไปถึงคอสะพาน ผมจะเอาสีไปป้ายไว้น้ำแล้วทาเริ่มตั้งแต่ สีเขียว สีเหลืองแล้วก็สีสนามมันขึ้นมาถึงสีเหลือง ก็ระวังแล้วเพราะนี่ผมกำลังคิดกันทำอยู่นี่นะทำกันกำลังทำแล้วก็ทำโมเดล รูปแบบ เอามาทำรูปแบบระบบการน้ำไหลอะไรยังไง นะครับ เพราะว่า ถ้าเรารอหน่วยงานราชการบางครั้งมันก็ช้า ต้องช่วยเหลือตัวเองเรื่องขยะ ประธานชุมชน20ชุมชนบอกไม่มีอะไรสักอย่างนะ มันมีปัญหาครับมันมีปัญหา อะไรผู้รับเหมามันมาขนมันก็ไม่มีรถขนอ่ะมายืมรถเทศบาลขนอ่ะ บอกโดนด่ากันตึมเลยช่วยเอาใส่ถุงก็ได้ครับใส่ถุงดำอ่ะเนาะ ใส่ถุงดำเอาไว้ นะใส่ถุงดำแต่ขยะไม่ขนให้ นะแล้วไอ้คนเก็บเงินก็เก็บเฉพาะไอ้บ้านที่อยู่ติดถนนนะ ไอ้บ้านเล็กสามหลังสี่หลังเก็บบ้านผมหลังเดียว นะ เนี่ยขยะที่โจมตีนะคือพูดเล่าสู่กันฟังไม่ใช่ผมไปโจมตี การทำงานของสทไม่ใช่ไปโจมตีเอาถนนไทยนี้ไม่เห็นทำสักทีอยู่ในแผนอยู่ในแผนนั่นแหละมาโผล่กับแผนสักที นะไม่โจมตีนะครับผมไม่ใช่โจมตีใครครับไม่ใช่โจมตีแต่ว่าผมพูดให้พ่อแม่พี่ผมคนเดียว ผมได้โดน เขาว่า นะทำยังไงปล่อยให้น้ำท่วมเอา ผมถูกด่านะ ก็ด่าผมที่บ้าน ผมเฮียดูบอกดูเฮียดูบ้านผมนี่แค่เอวนี่เมื่อกี้
ไปนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยเรื้อรัง65 ปีขึ้นไป อันนี้ผู้สูงอายุเนาะ อันนี้กลุ่มเสี่ยงนะคะ ผู้สูงอายุที่อายุ 65 ปีขึ้นไปเนาะ หัวใจนะเกาต์นะคะ โรคไตเนาะ หอบหืดนะคะ แล้วก็โรคเลือด อันนี้ก็สำหรับเด็กเนี่ย ก็จะเป็นตั้งแต่เด็กอายุตั้งแต่ 2 ปีลงมาเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่มีน้ำหนัก เกิน 100 กิโลขึ้นไปคือวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาเนาะ คนที่ เนี่ยแค่3 เดือนเองนะคะ ประมาณ 20,000 กว่าคน เยอะไหมคะ เยอะ 15 คน แล้วก็รายล่าสุดที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้สูงอายุประชาสัมพันธ์นะคะเนาะไปยังลูกหลานก็ได้นะคะเนาะแล้วก็เพื่อนข้างบ้านเนาะที่อายุ ผู้สูงอายุอายุ 60 วันเนาะนะคะ แล้วก็คนท้องตั้งแต่คนที่มีที่คลินิกอบอุ่นได้โรงพยาบาลก็ได้มีเนาะนะคะ แต่ถ้าสำหรับคลินิกอบอุ่นเนี่ยถ้าจะไปรวมตัวกันที่คลินิกอบอุ่นได้เลยเนาะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มารับนะคะ เนาะ คราวนี้ ไม่รู้ว่ามีหนังสือมาถึง